ในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยค่อนข้างที่จะเผชิญกับสถานการณ์ฝนที่ตกหนักพอสมควรค่ะ ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมทุกภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ซึ่งปัจจัยสำคัญนั้นนะคะ มาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมประจำฤดูฝนค่ะ
หรือ
ที่ยังคงพัดปกคลุมบ้านเราอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวเบงกอลซึ่งหย่อมนี้นะคะ
ที่
มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นกลายเป็นพายุไซโคลนเร็วๆนี้ค่ะซึ่งทิศทางมุ่งหน้าไปยังประเทศบังกลาเทศค่ะ
ค่ะ
โดยไม่เข้าสู่ประเทศไทย แต่ว่าจากปัจจัยทั้งหมดนั้นนะคะ
แต่
คุณผู้ชมจะส่งผลให้บ้านเราค่ะ ในวันนี้ทั่วทุกภาคนะคะ ยังมีโอกาสที่เกิดฝนฟ้าคะนองได้ค่ะ โดยพื้นที่ที่ฝนตกหนักสะสมนะคะ จะต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ แล้วหลังจากช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชม ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะมีปริมาณฝนที่เพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะ